เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับเชลซีนะครับประกาศเรียกเชซาเร่คาซาเดนะครับกลับจากสัญญายืมตัวกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอย่างเป็นทางการนะทุกคนแล้วก็ คาดว่านะครับจะเอามาเป็นตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มเติม เนื่องจากอูโกจุกรูของเราเนี่ยบาดเจ็บหนัก ส่วนโรมิโอลาเวียก็ยังอยู่ในช่วงที่ตอนนี้กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ ก็คาซาเดตอนนี้น่าจะ กับเชลซีจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โหประกาศ official จากสโมสรโดยตรงนะครับเชลซีเขียนไว้ว่าคาซาเด return นะครับโอ้โหกลับมาอีกครั้งสลับแดนกลางก็ถามถึงนะครับว่าผลงานของคาซาเดเป็นอย่างไรนะครับ ก็ผลงานรวมทุกรายการกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคาซาเดนะลงเล่นไปแล้ว 25 นัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริง หรือแม้แต่ตัวสำรองก็แล้วแต่แหละ ยิงไปทั้งหมด 3 ประตูนะครับ ก็ถือว่า เป็นผลงานไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครึ่งๆกลางๆแล้วกันสำหรับกองกลางรายนี้ครับถามถึงทำไมเชลซีถึงเลือกกลับมาโอ้โห อันนี้คืออย่างแรกเลยครับที่ผมอยากจะพูดนะก็คือกองกลางอยากให้เป็น backup น่าจะเอาคาซาเดเนี่ยเชลซีคิดว่า ส่วนตัวนะอันนี้คือที่ผมมองนะครับเชลซีน่าจะเอาคาซาเดเนี่ยมาเป็น backup กาลาเกอร์ ประมาณนั้นเพราะว่ากลางรุกเนี่ยถ้าถามถึงนะเอนโซเนี่ยเล่นได้ไหม เล่นได้นะเอนโซเล่นได้แต่มันก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเขาจริงๆไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลหรือแม้แต่การขึ้นบอลจากแนวลึกเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมัน drop จริงๆ เพราะว่าเอนโซเนี่ยเป็นตัวที่ ถนัดเล่น CDM ก็คือกลางรับมากกว่ากลางรุกนั่นเอง แล้วก็การยิงประตูส่วนหนึ่งเนี่ย เอนโซก็ไม่มีเหมือนกันสำหรับณตอนนี้นะไม่ใช่ว่าไม่พัฒนาถ้าถามถึงนะตอนนี้คือเอนโซไม่ได้มีเรื่องการยิงประตู ส่วนทางด้านของไกเซโดถ้าเล่นกลางรุกมันก็ดูแปลกๆนะทุกคนครับถ้ามันจะมีกลางรุกก็มีแค่โคพาเมอร์ที่เล่นได้ไม่งั้นก็คริสโตเฟอร์เอ็นคูแล้วเอ็นคูเนี่ย ก็ยังไม่ได้ร่างกายฟิต 100%ขนาดนั้น ส่วนตัวนะผมมองว่าเชลซีอาจจะไม่ได้เล็งเห็นที่จะให้เอ็นคูนั้น เล่นในตำแหน่งกลางรุก ผมมองว่าเชลซีน่าจะเล็งไปที่ ตำแหน่ง ตัวหน้าเป้าไม่งั้นก็หน้าต่ำเลยนะครับไม่น่าใช่กลางรุกส่วนโคพาเมอร์เนี่ยก็อาจจะเล่นได้แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีแค่ 2 ตัวใช่ปะที่มันเล่นได้อะส่วนตัวนะผมมองว่านี่แหละคือเหตุผลที่ เชลซีนั้นเรียกคาซาเดกลับมานะครับ ซึ่งโอ้โห ผมไปดูนะครับความคิดเห็นจากแฟนบอลต่างประเทศนะครับสำหรับคาซาเดนะครับ ก็มันมี เว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับในทางด้านของทวิตเตอร์นะครับเขียนว่าคุณคิดอย่างไรกับการ นึกถึงว่าคาซาเดอีกครั้ง ก็คือนึกถึงอย่างไรกับคาซาเดช่วง pre-season อะไรประมาณนี้ส่วนตัวนะ ถ้าให้แปลความจริงๆอ่ะมันจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดเห็นอย่างไรสำหรับคาซาเดในการกลับมา ซึ่งโอ้โหมันก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะครับ มาอ่าน top comment แล้วกันนะครับ บางคนก็บอกว่าใช่เขาควรกลับมาเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ใช้เขาอย่างที่ทุกคนคิด โอ้โห อันนี้อาจจะเป็นแฟนบอล เลสเตอร์ซิตี้หรือเปล่า เพราะว่า รู้อาจจะแบบจับตามองคาซาเดย์อยู่หรือเปล่าอันนี้คือเราก็ไม่รู้ส่วนอีกคนก็บอกว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีนะเขาช่วยคอนเนอร์กาลาเกอร์ในตำแหน่งกองกลางเขาถูกใช้มากเกินไปในช่วงแรกของฤดูกาลโอ้โหก็ เอาง่ายเห็นไหมที่ผมวิเคราะห์ไปก็ส่วนหนึ่งแหละเพราะว่ากาลาเกอร์นั้นต้องมีตัวช่วยต้องแบบพักบ้างอะไรบ้างเพราะว่ากาลาเกอร์เนี่ยแทบจะไม่เจ็บแล้วมันฟิตไงคือมันต้องลงตลอดทุกนัดนะครับส่วนตัวนะผมมองว่านี่แหละอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งผมมองว่าคนนี้ก็พูดถูกนะครับอีกคนหนึ่งเลยนะครับก็ บอกว่าดีพอที่จะเป็นทางเลือกสำรองอันนี้มันก็ดีจริงๆ ดีจริงๆเพราะว่า ทางเลือกสำรองอ่ะทุกคนลองคิดภาพดิ อุโกชุกวูอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บก็บ่อยเล่นก็ไม่ได้เล่นถามว่ามันเล่นไหนเล่นได้แต่ว่ามันเล่นช้าไอ้เหี้ยกว่ามันจะเอาบอลขึ้นไปและแม้แต่การส่งบอลให้เพื่อนเนี่ยกว่าจะคิดกว่าจะทำช้าจริงๆสำหรับจุกกลูของเรานะครับ อีกคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเขาคือคนหนึ่งที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชุดใหญ่ของเราโอ้โหอันนี้ก็ pre-season อย่างที่เราเห็นกันว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเอียนแมดเซนเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรดีนะสำหรับ pre-season ที่เชลซีเล่นเนี่ยถามว่าคาซาเดจุดเด่นคือมีตรงไหนผมมองว่าจุดเด่นของคาซาเดอ่ะหนึ่งเลยพละกำลัง สองเลยสรีระร่างกายโอ้โหคาซาเดเนี่ยมันเป็นคนที่ตัวสูงตัวใหญ่ชนเนี่ย เอาง่าย หมายถึงรูปลักษณ์นะคล้ายๆลอฟตาชีกอ่ะรูเบนลอฟตาชีกอ่ะนั่นแหละแข็งทนกับ กองกลางของคนอื่นได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือคาซาเดนั้น เล่นเกมรุกได้ดีเวลาจะขึ้นเกมหรือแม้แต่การทำเกมให้กับเพื่อนให้กับกองหน้าหรือแม้แต่ปีกเนี่ยผมมองว่าไอ้จุดเนี้ยมันอาจจะช่วยเชลซีได้และเผลอๆนะครับถึงแม้ว่าเล่นกับเลสเตอร์มันอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลสเตอร์ไม่ค่อยใช้ ถ้า เอาจริงไหมคาซาเดเล่นดีจริงๆอ่ะ แล้วกาลาเกอร์โดนขายสมมุตินะ คาซาเดแม่งเล่นดีทุกอย่างยิงได้จ่ายได้ส่งได้ เล่นในตำแหน่งพื้นที่จังหวะสุดท้ายได้แล้วกาลาเกอร์เนี่ยอนาคตไม่แน่ไม่นอนสัญญาเหลือ1ปีเชลซีแม่งขายกาลาเกอร์ คาซาเดอาจจะเป็นตัวหลักได้นะอันนี้คือผมไม่ได้แบบจะแบบอันนั้นนะเว้ยมโนนะเว้ยอันนี้คือแบบคิดในหลักความเป็นจริงไงถ้ากาลาเกอร์นั้นหมดสัญญาแล้วก็เชลซีไม่ต่อนะครับบ้างก็ว่าผมคิดว่ากาลาเกอร์กำลังจะขายในช่วงตลาดนี้แต่ลองคิดดูเด็กคนนี้มันพิเศษมากและมีประโยชน์มากเนี่ยเห็นไหมบางคนก็คิดเห็นมันผมเหมือนกันส่วนตัวผมก็มองว่าแบบนั้นแหละนะครับสำหรับ เชลเล่คาซาเดนะครับโอ้โหชื่อยังไม่ติดปากนะไอ้หนูเดี๋ยวรอลงสนามก่อนจะเรียกให้แม่งติดหูเลยไอ้สัตว์ อีกคนนึงนะครับก็อันนี้เป็นข่าวของพี่อามันโดโบจะนะครับก็เป็นรายงานจาก เบนเจคอบนะครับแหล่งข่าวรายงานชัดเจนว่าตอนนี้นะเชลซีนะครับจะไม่ขัดขวางการย้ายทีมของอามันโดโบย่าแม้ว่าจะไม่ได้เล่นกองหน้า แม้ว่าจะไม่ได้กองหน้ารายอื่นก็ตามขออภัยประมาณนี้ก็ นั่นแหละถึงแม้ว่าเชลซีจะไม่ได้กองหน้าในตลาดหน้าหนาวนี้ก็ยังจะขาย ถึง ถ้ามีคนสนใจอ่ะก็ยังจะขายอยู่ดีสำหรับอาร์มันโดโบย่านะครับส่วนตัวมันก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานเพราะว่าเชลซีนั้นมองโบย่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของพอตแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าใจได้ด้วยฟอร์มแหละอย่างหนึ่งนะครับก็นั่นแหละ ถ้าไปจริงก็ขอให้โชคดีเหลืออีก2สัปดาห์ถ้ามีทีมตอนนี้มีเลเล่นะเวสต์แฮมแล้วก็ แหล่งข่าวก็บอกว่ามีในทีมพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่ปรากฏชื่อเนี่ยสนใจอยู่หลายทีมอยู่เหมือนกันผมมองว่าน่าจะเป็นแบบ top 10 ลงไปแหละเวสต์แฮมบ้างแอสตันนี่ก็สนนะแอสตันอะไรพวกนี้น่าจะสนเหมือนกันหรือแม้แต่คริสตัลพาเลซเนี่ยเราก็อย่าประมาทอาจจะมีสนสำหรับอาร์มาโดโบย่าเพราะว่า มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเล่นพรีเมียร์ลีกมานานส่วนตัวทีมเล็กอาจจะสนใจก็ได้นะครับปิดท้ายเลยกันที่โอ้โหนี่เป็น เรื่องสุดจิ้นนะครับก็ ทางด้านของดิเดีย ดร็อกบานะครับเป็นเกมทีมชาติของโอซิเมนนะแล้วโอซิเมนเนี่ยหลังจบเกมนะครับเดินเข้าอุโมงค์ไปดร็อกบา ไปหาโอซิเมนเลยนะครับไปพูดคุยกับวิกเตอร์โอซิเมนโอ้โหดูดิสวมกอดกันไอ้เหี้ยกูถามหน่อยแล้วในเน็ตอะในเน็ตที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ต่างประเทศอะไอ้เชี่ยแม่งแซวด็อกบานะครับว่าเฮ้ยเอเย่นเชลซีหรือเปล่าด็อกบาโอ้โหขอบคุณมากๆตัวแทนเอเย่นตัวหลักนะครับดูดิไปโอบกอดกันไปแบบ พูดคุยใกล้ชิดนะครับแล้วดูหลายๆรูปนี้คือเรารู้ได้เลยนะครับว่าแม่งมีความสุขจริงๆสำหรับวิกเตอร์อูซิเมนนะครับดูดิไปสวมกอดกันไปอะไรกันผมมองว่า อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะที่โอซิเมนนั้นตัดสินใจที่จะมาเชลซีหรือเปล่าในช่วงโอเครู้แหละว่า หน้าหนาวนี้มันไม่ได้มี โอกาสมากมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางด้านของนาโปลีเนี่ยตัดสินใจที่จะ เอาโอซิเมนนั้นไปขายในตลาดซัมเมอร์ก็คือตลาดเมษาอะไรประมาณนี้หลังจากที่บอลลีกมันจบอะประมาณนั้นส่วนตัว100ล้านปอนด์ไม่ได้แย่แล้วก็สถิติของโอซิเมนนะครับฤดูกาลนี้นะครับทุกคนครับรวมทุกรายการของโอซิเมนนะครับก็ทำไปแล้ว9ประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์ไป2ถือว่าเป็นสถิติที่ผมมองว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่าจากการทำไป9ประตูเนี่ยลงเล่นทั้งหมด20นัดนะครับรวมทุกรายการนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ เฮ้ยดูดีเลยนะไม่ได้แย่แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับส่วนทางด้านของเกมรับของโอซิเมนเนี่ย tackle ต่อเกมนะครับในส่วนที่จะมาช่วยเพื่อนนะ tackle ต่อเกมไป 0.3 interception ไป 0.2 ตัดฟาวล์ในจังหวะสำคัญสำคัญอันนี้ถือโอ้โหเยอะมากเลยนะทุกคนครับ 1.5 ตีไปก็2ครั้งอ่ะไอ้เหี้ยถือแบบ ลูกสำคัญสำคัญด้วยนะลูกที่แบบฝ่ายตรงข้ามต้องหลุดไปอ่ะซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเทคนิคของนาโปลีด้วยที่ให้ อาจจะเป็นนะอันนี้คือผมเดาคือผมไม่ได้เป็นแฟนแบบ นาโปลี 100% หรอกอาจจะเป็นเทคนิคที่เวลา แนวรุกของฝ่ายตรงข้ามได้หลุดไปเนี่ยกองหน้าต้องมาตัดฟาวล์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ ตัดฟาวไป 1.5 ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ ส่วนคุณคิดว่าโอซิเมนนี้จะเป็นแค่กองหน้ารอจบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับทุกคนครับ เพราะว่าสถิติในการส่งบอลของเจ้าตัวก็มีนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไป ซีซั่นนี้แอสซิสต์ไปแล้วทั้งหมด 2 ครั้ง key pass ต่อเกมนะครับโอซิเมนทำไป 0.7 ตีไปก็ 1 ครั้งต่อเกมครับ key pass ก็คือลูกที่แบบจ่ายแล้วเพื่อนได้ลุ้นยิงประตู ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอ้โหดีมากๆนะครับ ส่วน การจ่ายบอลนะครับ จ่ายบอลไปทั้งหมด 9.9 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จของวิกเตอร์โอซิเมน 72.6 ถามว่าทำไมการจ่ายบอลของโอซิเมนจ่ายไปแค่ 9.9 ครั้ง ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าละ1 2เลยก็คือโอซิเมนเนี่ยพอลงมาอ่ะคุณลองคิดภาพอะกองหน้าพอแม่งลงมารับบอลพอแม่งมายิงบอลอะมันก็ต้องจ่ายทันทีเลยถูกปะแล้วไอ้จังหวะที่มันมายิงบอลเนี่ยมันก็ต้องเป็นจังหวะที่ทีมนั้นได้สวนหรือได้ทำเกมลุกขึ้นไปแบบเร็วๆซึ่งถ้าไม่มี การทำเกมเร็วแบบนี้โอซิเมนก็คงไม่ได้มาล้วงบอลหรอกเพราะว่าก็ต้องรอจบอยู่ตรงหน้าเข้าใจปะประมาณนั้นการจ่ายบอลมันก็เลยแค่ 9.9 นี่คือสถิติของโอซิเมนโอ้โหกูอยากได้ชิบหายเอาตอนนี้ไหมเอาเป็นแฟนเชลซีเลยไอ้เหี้ยใครไม่อยากได้บ้างใครไม่อยากได้แต่ผมโคตรอยากได้ ผมมองว่าอาจจะช่วยปัญหาที่เชลซีจบไม่คมแล้ว เอาจริงไหม ขอพูดแบบแฟนเชลซีเถอะมันคงไม่มีทีมอื่นมาดูหรอกมั้งไม่คงไม่มีแบบแฟนทีมอื่นมาดูหรอกมั้ง ฤดูกาลหน้าถ้าได้โอซิเมนจริงๆนะ อยากให้เชลซีลุ้นแชมป์ว่ะ ถึงแม้ว่ามันจะโอกาสน้อยแต่กูขอลุ้นหน่อยแล้วกันถ้าได้โอซิเมนได้ตัวจบมาตัวปั้นเกมเรามีแล้วอะเรามีโคพาวเมอร์อะขอลุ้นหน่อยแล้วกัน แอบดีใจเล็กๆนะทุกคนมันคงจะมีแฟนเชลซีมาดูแค่เราแหละเนาะคือแบบไม่ว่ากันเนาะ เชียร์เชียร์เชียร์เว้ยขอให้ได้ขอให้ได้สลับซัมเมอร์นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนลาไปก่อนเว้ยลาไปก่อนเจอกันเจอกันเจอกัน